ก็ วันนี้ก็ สวัสดีครับผมพี่น้อง ที่ทำเกษตร สวนทุเรียนครับ วันนี้ผมก็มา วางระบบน้ำครับ ระบบน้ำเดิน อันนี้ท่อเมนครับ หน้า3 นิ้วครับ วางมาจากบ่อบาดาลครับแล้วก็จะแยกอันนี้ร่อง เนินที่จะปลูกทุเรียนครับ เนินครับ จะปลูกทุเรียนต้นคู่ครับอันนี้ก็เดี๋ยววางระบบน้ำเสร็จก็จะเริ่มปลูกเดือนหน้าก็เริ่มปลูกไปเรื่อยๆครับปลูกกันเองครับ โดย ไม่ใช้แรงงานคนปลูกกันเองครับ วันนี้ก็มาวางท่อก่อนครับ ท่อเมนครับท่อเมนครับ เดี๋ยวตรงกลางตรงนี้ก็จะขุดสระน้ำครับ ตรงนี้เนื้อที่40 กว่าไร่ก็จะปลูกก่อน17 ไร่ครับปลูกก่อนปีนี้17 ไร่ประมาณ500-600 ต้น ปลูกก่อนปีหน้าค่อยปลูกเพิ่มครับ เพราะมันใช้เงินลงทุนเยอะครับการปลูกทุเรียนครับ พันธุ์ทุเรียนก็ตัวละเป็นร้อยแล้ว ก็ 7-8 หมื่นค่าพันธุ์ค่าระบบน้ำนี่อะไรก็ หลายบาทครับ ดีหน่อยครับที่มีบ่อบาดาล อันนี้เป็นสวนยางเก่าครับนี่ ต่อยางครับอันนี้ ก็จะปลูก แถวนี้เนินสูงครับ ป้องกันน้ำท่วม ก็ทำไปครับ อีก 4-5 ปี ได้กินไม่ได้กินไม่เป็นไรครับอันนี้ที่เสิงสางครับอำเภอเสิงสางครับ ก็จะวางระบบน้ำแล้วก็ ลงทุน นี่ ต้นประดู่ทองครับเป็น100 ปีครับมีพ่อค้ามาขอซื้ออยู่ต้นละ50,000แต่ไม่ขายครับ ใครอยากถูกหวยก็มาขอครับผมเคย นอนกลางวันครับจะมีนางไม้ แม่ลูกครับมาหาครับ บอกหวยแม่นนะครับ แต่ต้องมานอนช่วงตี 2ตี 3ตี 4ครับใกล้สว่างครับ